SPR Gang ภูมิใจนำเสนอ การ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง คอร์รัปชันวัยใส ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเลือกหัวหน้าห้องกันค่ะ ใครอยากให้เพื่อนคนไหนเป็นหัวหน้าห้อง คิดไว้ในใจหลังพักกลางวันเราจะมาเลือกกัน
นี่นี่นี่พวกนายเดี๋ยวก่อนนะ พวกนายเลือกเรานะ
ทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าถ้าพวกนายเลือกเรา เราจะให้เงินเลยนะ
อ๋อ ได้เลย
ทำไมเธอทำอย่างนี้ล่ะ ทำอย่างนี้เรียกว่าโกงนี่
มันก็แค่นิดๆหน่อยๆนะโกงนิดโกงหน่อยไม่เป็นไร พวกนายมีแต่ได้ก็ได้ ได้เงินเอาไปซื้อขนมด้วยนะ
งั้นก็ได้ ฉันจะเลือกเธอ
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ ตอนนี้ใครอยากให้เพื่อนคนไหนเป็นหัวหน้าห้องเสนอมาได้เลยค่ะ
เสนอกล้องภพ
ครับ
ใครเลือกก้องภพยืนขึ้นค่ะ
ครูครับ มีคนเลือกก้องภพเกินครึ่งห้องครับ
ถ้างั้นก้องภพได้เป็นหัวหน้าห้องนะคะ ครูจะมอบหน้าที่หัวหน้าห้องให้เธอ เธอต้องคอยเก็บเงินเพื่อนทุกอาทิตย์ เพื่อที่จะได้เอาเงินส่วนนี้ไปจัดงาน
ได้สิครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ นี่นี่นี่พวกนายเอาเงินมาคนละ10 บาทนะ
นี่เอาไป
<laughs> รวยแล้วเรา เอาเงินไปซื้อของเล่นดีกว่า นี่ครับลุง500 บาท
นั่นก้องภพมีรถบังคับใหม่มาเล่น อยากเล่นด้วยจัง
เอ้ยสนุกจังเลย
ก้องภพมีของเล่นใหม่มาเล่นอีกแล้วเหรอ
ใกล้ถึงวันปีใหม่แล้วนะคะ เราจะจัดงานกัน เรื่องของตกแต่งอาหารให้นักเรียนเป็นคนใช้เงินห้องได้เลยค่ะ ให้ก้องภพเป็นคนจัดการ
แย่แล้วสิ เราเอาเงินไปซื้อของเล่นหมดแล้ว จะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออาหารกับของตกแต่งนาทีนี้
ก้องภพทำไมของที่ครูให้ไปซื้อมีแค่นี้ล่ะ
คือไม่มีเงินห้องแล้วอะครับ
เอ้าทำไมล่ะ
เขาเอาเงินห้องไปใช้แล้วค่ะ คุณครูคะ หนูไม่อยากให้ก้องภพเป็นหัวหน้าห้องแล้วค่ะ
แล้วทำไมตอนนั้นนักเรียนถึงอยากให้เขาเป็นหัวหน้าห้องล่ะ
ก็ตอนนั้นเขาให้เงินพวกหนูค่ะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถึงจะเป็นแค่เงินเพียงเล็กน้อย
ผมขอโทษครับ วันหลังผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ส่วนคนอื่นรู้ทั้งรู้ว่าเขาทุจริต ยังจะเห็นแก่เงินเพียงเล็กน้อย เห็นหรือยังล่ะว่าผลที่ออกมาเป็นยังไง จำเอาไว้นะคะนักเรียน การทุจริตหรือการคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ว่าเราจะอยู่สังคมไหน หากมีการคอร์รัปชันหรือยอมให้มีการคอร์รัปชันก็จะส่งผลเสียต่อสังคมนั้นได้
ขอโทษ
ครับ คุณครูครับ วันหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ ผมจะปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดี เป็นหัวหน้าห้องที่ดี ผมจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมครับ
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น นักเรียนทุกคนก็สำนึกได้และไม่ทุจริตอีก
ร่วมรณรงค์โดย โครงการสื่อสาร เสริมสร้างธรรมาภิบาลต้านทุจริต โดยสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาระบบราชการ